บ้านคุณเลี้ยงกุมารไหม
ครับ ไม่มี <laughs> ไม่อยากเลี้ยงเท่าไหร่
ไม่มีใช่ไหม บ้านไหนใครเลี้ยงกุมารอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนเลี้ยงกุมาร
เอาใช่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
จะทำให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายดีมีให้โชคให้ลาภอ่ะ
เลี้ยงแล้วเป็นเหมือนบ้านหลังนี้ไหมคุณเห็นรอยแป้งเนี่ยไหมเป็นรอยฝ่าเท้าประทับแป้งประทับลงบันไดบ้างกำแพงบ้างผนัง
ไม่บ้านเขามีเด็กบ้านเขามีเด็กหรือเปล่าคุณ
ก็เจ้าของบ้านบอกว่าน้องมะนาว น้องมะนาวคือกุมาร
น้องมะนาวคือใครครับ เขาเขาเลี้ยงกุมารเหรอ
ข้างบ้านน่ะมีต้นมะนาว
ครับ
แล้วน้องมะนาวอ่ะชอบเอามะนาวอ่ะขว้างใส่คนในบ้านก็เลยเป็นที่มาของชื่อกุมารเรียกว่าน้องมะนาว
อ๋อ
แล้วมาวันนี้ไม่ได้นี่เห็นไหมต้นมะนาวเนี่ย
อ๋อต้นมะนาว
มาวันนี้ไม่ได้ขว้างมะนาวใส่แล้วมีรอยเท้าปรากฏให้เห็นทั่วบ้านเลยคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านบนพื้นบนผนังบนมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับเจ้าของบ้านก็ชี้ให้ดูยืนยันนะว่าคนไม่ได้ทำนะ คนในบ้านไม่ได้ทำคุณผู้ชมว่ายังไง
มีวงจรปิดไหมล่ะ
ไม่มี
ต้องติดวงจรปิด
เออมันจะได้เห็นว่าเป็นรอยอยู่ๆก็ปรากฏเป็นรอยขึ้นมา
อ่าอยู่ๆก็ปรากฏเป็นรอยอ่ะเราจะเชื่อถูกไหมแต่ตอนนี้มันเห็นเป็นรอยเท้าอันนี้อย่าว่าผมนะเห็นเป็นรอยเท้าแต่ไม่มีวงจรปิดให้ดูในบ้านอ่ะ
อ่า เป็นรอยเท้า รอยเท้าเนียนมาก
อ๋อถูกไหม
ช่วยกันดูหน่อยคุณผู้ชม
ครับ
เนี่ยแล้วก็ไหนมีน้องมะนาวไหมน้องมะนาวเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับสาม ในตำบลหมากแข้งอำเภอเมือง
ครับ
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณอรพินพังพีนะคุณดาว คุณดาวบอกบ้านนี้เนี่ยอยู่กันผู้ใหญ่ห้าเด็กสองคนไม่นับน้องมะนาวนี่ แล้วก็คนที่มาเจอเนี่ย คืออย่างนี้ ลูกเขยอ่ะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนในบ้านก็สงสัยนะว่าเอ๊ะรอยเท้านี้เนี่ย ได้มาจากไหน
อืม
ว่าแล้วเนี่ยลูกเขยที่ชื่อว่าคุณภูทเนศหรือว่าคุณแฟรงก์ ก็เลยจุดธูป
ครับ
จุดธูปต่อหน้านักข่าวเลย
เออ
บอกมะนาวลูกพ่อ ออกมาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้พี่ๆนักข่าวเขาดูหน่อยสิ
น้องมะนาวเนี่ยถ้าจะเหยียบนะโทรศัพท์พี่อยู่หลังทีวีนู่นน่ะไปเหยียบไปพี่เลยไป เขาจะได้รู้ไปเลย
คุณเห็นอะไรนั่งอยู่บนทีวีไหม
อืม
คุณเห็นไหม
ไม่รู้ในความรู้สึกผมอ่ะผมจะเชื่อจากการดูกล้องวงจรปิดเท่านั้น
คุณไม่เห็น อ๋อเหรอ
เออผมจะเชื่อเราไม่ได้ลบหลู่นะเราไม่ได้ลบหลู่แต่ว่า
คุณเชื่ออะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์
ผมเชื่ออะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์บ้างในบางเรื่อง
<laughs> อ่ะแต่ผมก็ดูไม่เห็นไง
เออมันดูไม่เห็นไง
แล้วเนี่ยมือถือเขาก็บอกว่ามีรอยเท้าจากน้องมะนาวอ่ะมาประทับฝ่าเท้าบนโทรศัพท์
เออ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถูกไหมฮะ
ก็เชื่อหมดตอนเนี้ยเพราะว่าเห็นรอยเท้าทั่วบ้านไปหมดเลยคุณผู้ชมทีนี้คุณแฟรงค์เล่าต่อนะครับบอกว่าครั้งแรกที่เจอเนี่ยย้อนไป
ครับ
สี่ห้า วันก่อน
ครับ
กลับบ้านช่วงเที่ยงคืนครึ่ง เข้าไปในห้องก็เห็นรอยเท้าตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้องคนเล็กของบ้านมาเล่นแป้ง
แสดงว่ามีเด็กอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านมีเด็กสองคนครับ
อ๋อมีเด็กสองคน
มีเด็กสองคนแต่ว่าคุณแม่บอกว่าไม่นะน้องอ่ะไม่ได้เล่นแป้ง
ครับ
พอหันไปดูน้องน้องไม่เล่นแป้งหันไปอีกทางหนึ่งเห็นน้องมะนาวใช่เลยเชื่ออย่างนั้น
ฮะ แม่เชื่ออย่างนั้น
ทั้งบ้านเชื่ออย่างนั้น
ครับ
เชื่อว่าน้องมะนาวเป็นคนทำและตอนนี้คุณแฟรงก์ก็บอกว่า มะนาวตัวติดกับคุณแฟรงก์มากไปไหนมาไหนมะนาวตามไปตลอดเลย
ผมไปทำงานเขาก็ไปเหยียบเบาะที่ทำงาน แล้วก็ไปเหยียบในร้าน
อืม
ที่โต๊ะที่ร้าน ผมฝันเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นกับน้องน้องสาว
อ่าวิ่งเล่นกับน้องสาว
ใช่ แล้วก็เมื่อคืนฝันเห็นเด็กผู้ชายมานั่งนั่งเล่นอยู่บนที่นอน
น้อง เด็กที่ว่าเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ที่เราฝัน
ประมาณสองสามขวบครับ
เด็กผู้หญิงกี่ขวบ
ไม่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 รู้
เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้นะคุณหนุ่ม
ผู้ใหญ่
ครับ
ก็เลยบอกอยากจะให้หมอปลาเนี่ยมาพิสูจน์หน่อยสิ
ผู้ใหญ่ ห้าครับ แล้วก็เด็ก
อันนี้คือแนวทางของหมอปลาล่ะ
สี่ขวบแล้วก็
ถูกต้องต้องไปพิสูจน์พูดผีปีศาจแบบนี้
อ่ะ ครับ
อ่ะหมอปลาก็ไป ไปเลยหมอปลาก็เลยเชิญลูกสาวกับลูกเขยเจ้าของบ้านมาคุยซิ
เออ
หมอปลาก็เข้าไปเดินดูรอบบ้านปกติถ้ามีพูดผีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกไง
แล้ว ก็จะอาเจียนเขาเรียกว่าอะไรคลื่นไส้
คลื่นไส้ คลื่นไส้
แต่ทีนี้เนี่ยไปก็ไม่เห็นหมอปลาเขาคลื่นไส้อะไรนะก็เดินดูปกติเออ
ก็ปกติดี เนี่ยปกติดีสุดท้ายหมอปลาบอกว่าเป็นฝีมือคนจ้า
เพราะเมื่อวานกระป๋องแป้งอยู่ข้างหน้า
เออ
ส่วนจะเป็นฝีมือคนไหนอ่ะที่บ้านไปคุยกันเอาเองว่าใครทำแล้วก็กลายเป็นข่าวขึ้นมา
อืม
คนในบ้านก็ไม่รู้นะจะไปหาคำตอบกันยังไงแต่ที่แน่ๆคนในบ้านบอกว่าโฮ้ยโล่งใจจังเลยอ่ะไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่น้องมะนาว
เอาตอนแรกก็เชื่อว่าไปไหนมาไหนด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแต่พอหมอปลามาปุ๊บยืนยันว่าไม่มีหรอกอ่ะสุดท้ายไปตามหากันนะอ่ะไปตกลงกันนะ
ครับ เออ
ว่ารอยเท้านี้ท่านได้แต่ใดมา
ไม่เป็นไร เอาง่ายๆนะ ไม่ต้องเชิญหมอปลาหรอกติดวงจรปิด ติดวงจรปิดบันทึกเลยว่าตกลงรอยเท้าเนี่ยเป็นรอยเท้าไหนอะไรยังไง
เอ อ
เดี๋ยวข้อเท็จจริงก็จะปรากฏเองนะฮะ
มะนาวก็ไม่น่าจะซนเดินไปทั่วบ้านขนาดนั้น
อ้าว ถูกต้องนะฮะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้